สวัสดีนะท่านเราก็ต้องกลับไปที่
ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยว
กุสุมานซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซื้อหมู
หมู
เพิ่มอีกนะท่านยังมาถึงบ้านก็เอาของลง แล้วก็ไปต่อ นะยัง ของยังไม่พออีกนะท่านนะ ชาวบ้านก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะ
ไม่เปิดจอด
โอ
ดงที่ตู้รถนะ
้ ที่จอดอยู่บ้านมีเยอะ
บ่แม่นจอดดงที่ตู้กระบืน
แต่ว่าเขาไม่ได้จอดเนาะเขาจอดข้างนอกกัน ไปกุสุมานอีกครั้งหนึ่งนะทุกท่าน รอบนี้น่าจะของน่าจะ พอนะ
ไม่รู้แล้วกว่าจะแล้วก็4 โมง 5 โมงนั่นหรอ
กว่างานจะเสร็จนะทุกท่าน
ปกติก็4 โมงทุกปีนะ
จะไปซื้อของเพิ่มเติมก่อน ซื้อหมูบดบ่ ซื้อหมูบดแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว
ซื้อหมูบดเอา
ซื้อหมูบด
ให้เขามาปั้นปั้นปั้นเอาหน่อยนะ ซื้อไทยฟู้ดและหมูบด
ไปซื้อหมูบดนะทุกท่าน
จอด ไทยฟู้ด
แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวหมด
ร้านเจเมื่อกี้นี้
แขกยิ่งมาเรื่อยๆอยู่นะ ไปอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย วันนี้ขับแต่รถแล้ววันนี้ดูทรงแล้ว ขับแต่รถไปซื้อของ
เดี๋ยวก็ไปกินข้าวก่อนเราก็ได้
เดี๋ยวกลับอย่างนี้
แต่ไม่ได้กินข้าวได้
ต้องกินข้าวก่อนนะพี่น้องเอ้ยเที่ยงกว่าแล้ว นะฮะ ขี่มอไซค์ก็แดดร้อนเกินนะทุกท่านเอ้ย ขี่ซาเล้งก็มันช้ามันวิ่งช้า ไม่ทันใจ เดี๋ยวไปซื้อของอีกรอบนึงนะทุกท่าน
แล้วก็กินข้าวก่อน
ซื้อของรอบนี้ก็อะไรหมดก็พักก่อนกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยไปซื้ออีกทีนึง อันนี้ก็เป็นงานพิธี ลงสนามนะทุกท่าน ทุกปี นะครับ
ระวังระวังระวัง
เมื่อวานเนี่ยฝนตกนี่ดอกกระเจียวน่าจะออกเยอะแล้วล่ะตอนนี้
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้นะ
ไม่ได้
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปพักผ่อน
เพราะว่าความสุขของเราคือหาดอกกระเจียว
โอ้ กอดยิ้มไปเลย <laughs>
อะไรล่ะตา
รถมอไซค์เมื่อกี้นะ
ผัวเมียเหรอ
เออ กอดยิ้มแป้นอยู่
เขามีความสุข
ไม่เหมือนเจ้าเนี่ย ด่าแต่ค่อย
ค่อยไม่ได้ด่า เจ้าเนี่ยชอบขับรถไม่ดูทาง
รำคาญมากเลย อยากจะเอาเมียใหม่อยู่
เออ เอาดิตา เราให้เธอเอา 10 คน ตา เราให้เธอเอา 10 คน
เดี๋ยวจะไปเอาเมียลาวนู่น เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เขาโดยโดยอย่างเดียว
บายคมิ
โอเคครับทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวเดินทางอีกทีหนึ่งนะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ